สวัสดีครับสวัสดีช่วง บ่ายๆนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับต้นนี้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมันคล้ายๆแบบเอาพู่กันมาวาดอะผมชอบมากเลยนะเหมือนเอาพู่กันมาแต้ม ใบให้เขามีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้นนี้นะครับผมรู้ชื่อมาแล้วนะครับเขาก็คือต้นเอื้องหมายนาด่างนะครับ อ่า ปกติเอื้องหมายนาเนี่ยจะมีกว่าสองร้อยสายพันธุ์เลยนะครับสองร้อยกว่าสายพันธุ์นะถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เอื้องหมายนานะฮะ แต่ต้นนี้นะครับก็คือเป็นเอื้องหมายนาด่างนะครับ เอื้องหมายนาด่างเนี่ยถ้าผมเดาได้นะฮะ ก็คือจะมีประมาณแค่ไม่กี่สายพันธุ์นะฮะและที่เห็นนะครับคือผมเห็นแค่เอื้องหมายนาด่างแบบนี้นะครับ แบบเดียวเลยนะครับหรือว่าถ้าใครมี แบบอื่นนะครับที่เป็นเอื้องหมายนาด่างนะฮะก็สามารถส่งมาหรือว่ามาแนะนำได้นะครับ นะฮะ เอื้องหมายนาด่างเนี่ยเขาจะเป็นไม้พุ่มนะครับอายุเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้หลายปีนะทุกคนนะครับ และพุ่มของเขาเนี่ยสามารถสูงได้ถึงสามเมตรเลยก็ได้นะฮะปกติแล้วนะฮะก็สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรถึงสามเมตรเลยนะครับถ้าไม่ตัดเขาเนี่ยเขาจะสูงมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนลักษณะใบของเขานะครับก็คือจะเรียงสลับนะฮะรูปรีแกมขอบขนานนะครับปลายเรียวแหลมนะฮะ ปลายเรียวแหลมนะครับเป็น โคนเป็นกาบหุ้มลำต้นนะครับใบของเขานะฮะขอบเรียงนะฮะแผ่นใบมีสีเขียวเข้มบริเวณขอบถึงกลางนะครับจะมีสีเหลืองปะปนนั่นเองนะครับ นี่เลย โอ้โห ส่วนดอกของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นดอกช่อแน่นๆเลยนะครับออกตามยอดหรือว่าปลายกิ่งนะครับเนี่ยนะฮะออกออกประมาณนี้นะครับนี่คือตามยอดหรือว่าปลายกิ่งของเขานะครับ อืมเขาเป็นดอกสีขาวนะครับกลีบเลี้ยงเดี่ยวนะฮะสีขาวปนอ่อนน้ำตาลนะครับกลีบเลี้ยงเดี่ยวของเขานะฮะ อืมกลีบดอกของเขาจะมีอยู่สามกลีบนะครับเป็นสีขาวแล้วก็ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองแต้มนะครับกลีบบอกบางนะครับหักง่ายนะครับ ขอบกลีบนะครับก็ก็คือเป็นหยักเป็นหยักนะครับสำหรับดอกเขานะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันออกดอกแล้วนะครับผมจะรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ปกติเนี่ยเอื้องหมายนาด่างเนี่ยเขาจะมีถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงนิวกินีเลยนะครับ และก็จะพบได้มากๆนะครับแถว อินโดนีเซียนะครับอืม นะฮะ ก็คือการปลูกของเขาเนี่ยเขาปลูกง่ายนะครับดินร่วนนะครับต้องการน้ำปานกลางถึงน้ำมากนะฮะ ส่วนการขยายพันธุ์เนี่ยก็แบบเม็ดก็ได้หรือว่าการแยกหน่อก็ได้นะครับ นี่คือลักษณะลำต้นของเขานะฮะเขาก็จะมีหน่อโผล่ขึ้นมานะครับ มีหน่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็เราสามารถตัด หน่อของเขาเนี่ยไปปลูกได้นะครับ เหมือนการแยกหน่อขิงหน่อข่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เอาไปปลูกได้นะครับ สวยนะครับ ดูลักษณะ แบบบางกิ่งของเขาเนี่ยเขาจะมีความคดเคี้ยวลดเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะกิ่งนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนมันเลื้อยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เลื้อยขึ้นมาจากยอดนะครับ เนี่ยนะครับ จนถึงปลายยอดนะครับ ตรงนี้ถ้ามันสามารถออกดอกได้ มันก็จะออกดอกได้นะครับนะฮะ ดูความคดเคี้ยวลดเลี้ยวของกิ่งเขานะครับ ธรรมชาติสรรสร้างนะฮะ เนี่ยนะฮะ บางใบแต่ละใบเนี่ยจะมีลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละใบจะมีลวดลายไม่เหมือนกันนะฮะความด่างของเขาเนี่ย นะฮะ เหมือนที่เหมือนที่ผมบอกอ่ะเหมือนเอาพู่กันมา มาตวัดมาตวัดมาตวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันเกิดลวดลาย แต่ละใบมีความสวยไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือเอื้องหมายนาด่างนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ แต่บางคน เหมือนผมเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับที่เพิ่งเคยได้ยินชื่อแล้วก็เพิ่งเคยได้เห็นเขานะฮะ พวกมือใหม่ต่างๆนะครับมือใหม่สำหรับต้นไม้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนผมนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห แบบอยากจะเลี้ยงให้เขาแบบขึ้นสูงๆ แบบดกๆอ่ะใบก็คงจะสวยนะทุกคนไว้ปลูกคุมบังแดดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะได้นะ ทำให้เขาเลื้อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ลำต้นของเขาแล้วก็ใบของเขาเนี่ยก็คือจะมีขนอ่อนๆนะฮะ โดยเฉพาะข้างล่างนะครับมีขนอ่อนๆนะครับ อืม นี่นะครับก็เอาเอื้องหมายนาด่างมา แนะนำมารีวิวให้ทุกคนรู้จักนะครับเผื่อบางคนที่ไม่ไม่รู้จักเนาะ นะครับก็ มาทำความรู้จักเขาด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่เลยเราก็ลาไปด้วย ความสวยงามของยอดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ